มากนะครับ แล้วก็นี่มูลก็ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ นี่คืออะไรครับ
ไอ้ขี้ตั๊กแตนครับ ที่เราตากไว้คือตากให้แห้ง
มูลตั๊กแตนพูดได้เพราะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ก็คือขี้ตั๊กแตนนะ
นะฮะ
อ๋อนี่เหรอฮะขี้มัน <laughs> จะขี้มาเดิม โอ้มันดูไม่เหมือนเลยนะครับ ดูเหมือนเป็นหญ้ามากกว่าแห้งๆ
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้แนะนำหรือเชิญชวนให้มาเลี้ยงตั๊กแตนเลยนะครับ และก็อย่าเลี้ยงตั๊กแตนครับ ถ้าทำตลาดไม่เป็น ไม่รู้จะขายใคร อย่าเลี้ยงนะครับ ถ้าคุณไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มี TikTok นี่เลยครับ ผมมาเจอตัวจริงเสียงจริง ก็คือคุณแสงนะครับ ที่ทำการตลาดไปด้วย เลี้ยงตั๊กแตนไปด้วย และทำอย่างอื่นอีกหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ได้เลี้ยงตั๊กแตนเพียงอย่างเดียว แล้วก็เติบโตจนกระทั่งถึงมีการตั้งเป็นกลุ่มนะครับ ชื่อว่ากลุ่มผู้เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าอุบลนะครับ เป็นการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งและได้ข่าวแว่วๆว่ากำลังจะมีการเจรจาเพื่อส่งออกไปต่างประเทศด้วย นี่คือการทำจริงๆครับ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสไปเลี้ยงไปซื้อไข่หรือไปปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ที่เขาบอกว่าดี โดยที่ไม่มีการตลาด ด้าน YouTube ครับของคุณแสงเองเนี่ย YouTube ในช่องบ้านทุ่งเกษตรความสุขนะครับ เติบโตมากกว่า แปดพัน Subscribe เห็นไหมครับ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube มีการลงวิดีโอ ลง TikTok ลง Shorts ลง Reel เยอะแยะมากมายครับ การทำเกษตรคืออย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไปหลงปลูกหลงเลี้ยงอะไรตามเขาก็ตามและ TikTok ก็ยังมีครับ มีผู้ติดตามมากกว่า สองพันห้าร้อย Follow เห็นไหมครับว่า ผมอยากจะให้มองว่าการเลี้ยงให้เริ่มต้นที่การทำการตลาดไม่ใช่หลงกระแสหรือคิดว่าปัญหานู่นนี่นั่น คุณไม่ทำการตลาดคุณจะเลี้ยงเพื่ออะไรนะครับ และวันหน้าเกิดเป็นกระแสจริงๆ คุณก็ต้องมีตลาดก็คือมี Facebook YouTube TikTok ไว้รองรับด้วย เอาละครับ คุยให้ฟังว่าอย่าเชื่อว่าเลี้ยงตั๊กแตนรวย ถ้าคุณไม่ทำการตลาด มาดูที่รูปภาพครับ มีรูปภาพหนึ่งที่ผมได้คุยกับคุณแสงแล้วก็ณวันนี้นะครับ คุณแสงได้เปิดเผยข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าข้อมูลหลายอย่างทางผู้ตรวจข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลที่เป็นทางการและเราละเมิดสิทธิ์เขาไม่ได้นะครับ ผมจึงให้ดูเพียงแค่นี้ และผมไปลองค้นคว้าครับที่เพจขายของต่างๆนะครับ ลองค้นเลยครับว่าปุ๋ยมูลแมลงนะครับ ทั้งจิ้งหรีดทั้งอีกหลายๆอย่างครับ กิโลกรัมนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า มีการนำส่วนอื่นๆ เช่นเชื้อรานะครับต่างๆมาผสมปนให้มันดีขึ้นด้วย และก็ถ้าใครค้นต่างประเทศได้นะครับ ให้ค้นคำนี้ครับคำว่า insect frass fertilizer รับรองครับว่ามีข้อมูลที่น่าทึ่งเกี่ยวกับเรื่องขี้ตั๊กแตนมากมายนะครับ ไปดูเรื่องราวกันเลยครับ
เลี้ยงสัตว์อะไรมาบ้างแล้วครับ
อ๋อเลี้ยงมาทั้งกบทั้งจิ้งหรีดทั้งไก่สารพัดที่เลี้ยงครับผม
อ้าวแล้วตั๊กแตนมันมีข้อดีมากกว่าจิ้งหรีดกบพวกไก่ยังไงบ้างครับ
ก็คือข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือไม่มีเสียงไม่มีไม่ร้องเมื่อหิว
ไม่เหมือนจิ้งหรีดแล้วฮะ
ไม่เหมือนครับ
<laughs> โอ้นะครับ
แล้วก็วางไข่ก็ไม่ร้องนะครับ แล้วก็มูลเขาหรือว่ากลิ่นของเขาเนี่ยไม่มีที่จะไปรบกวนเพื่อนบ้านข้างเคียง
อืมนะครับนี่ข้อดีนะครับก็คือว่าเสียงเขาเงียบมากครับตั๊กแตนเยอะแยะนะครับเป็นพันๆตัวอย่างนี้ก็ไม่มีเสียงนะมีนี่แค่เสียงเนี้ยเดี๋ยว
เนี่ย
อ่าเสียงไก่ไม่เกี่ยวนะครับ เล็กมากนะเสียงเขาเล็กมากนะครับ แล้วก็นี่มูลก็ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะครับ
ปกติก็จะกวาดสะอาดนะครับ วันนี้ยังไม่ทันนะฮะ
อ๋อ
แล้วอาหารก็กินง่ายๆครับ คือหญ้า
ไม่ต้องไปหาหัวอาหารให้นะครับ
ไม่ต้องครับ
มีหญ้านี่ก็เลี้ยงได้แล้ว
เลี้ยงได้แล้ว
มาดูมูลตั๊กแตนที่คุณแสงรวบรวมไว้นะครับ นี่เป็นข้อมูลเก่านะครับ ก่อนส่งไปตรวจค่า NPK ครับ มาดูกันเลยครับ
เจอของแปลกครับ ผึ่งแดดอยู่กับพื้นเอออยู่กับลานนะไม่ใช่พื้นนี่ลานนะฮะเพราะแสงนี่คืออะไรครับ
ขี้ตั๊กแตนครับ ที่เราตากไว้คือตากให้แห้ง
มูลตั๊กแตนพูดได้เพราะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ก็คือขี้ตั๊กแตนนะ
นะฮะ
อ๋อนี่เหรอฮะขี้มัน <laughs> จะขี้มาเดิม โอ้มันดูไม่เหมือนเลยนะครับ ดูเหมือนเป็นหญ้ามากกว่าแห้งๆ อันนี้คือของใหม่นะครับเนาะ
ครับใหม่
เรากำลังดูว่าทำอะไรได้บ้างพ่ออันนี้พอรู้ไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็คือจากที่ทดลองใส่ในต้นไม้เนี่ยความเขียวเขาจะสูงมาก แต่ก็เลยเพื่อความชัวร์ความชัดเจนก็เลย ตอนนี้ส่งเข้าไปตรวจ
ครับแล้ว
เพื่อหาค่า NPK ของ
ปุ๋ยของปุ๋ยนะครับ
ของเขาเนี่ยว่ามีทั้งมีมีอะไรบ้างมีอะไร
อ่า
ท่านใดมีข้อมูลที่ดีงามสร้างสรรค์นะครับ เป็นประโยชน์ก็แชร์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยขอบพระคุณมากครับ ผมเองค้นคว้าแล้วก็สรุปมาได้ดังนี้ครับ ข้อหนึ่งคือมูลของตั๊กแตนนะครับ ช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุหรือฮิวมัสนะครับให้กับผืนดิน ข้อสองครับทำให้ดินไม่แน่นนะครับคือร่วนมากขึ้น ข้อสามปริมาณของปุ๋ยนะครับไม่เท่านะฮะมูลวัวหรือไก่แต่ไม่มีกลิ่นนะครับ ข้อดีคือข้อนี้ครับผม และข้อที่สี่ครับควรมีการนำไปผสมกับสิ่งอื่นๆเพิ่มเติมเช่นเชื้อราบางชนิดเพื่อเพิ่มคุณสมบัติ และก็สุดท้ายครับ ตอนนี้ถ้าใครมีมูลตั๊กแตนหรือขี้ตั๊กแตนนะครับ ไม่ต้องทิ้งครับ สามารถนำมาเป็นประโยชน์กับพืชได้เลย นี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่ค้นมาได้นะครับ หลายอย่างเป็นข้อมูลที่เป็นลิขสิทธิ์ของผู้ค้นคว้านะครับ ผมจึงนำมาสรุปเล่าให้ฟังดังนี้ครับ ใครที่จะเลี้ยงตั๊กแตนก็สอบถามค้นคว้าข้อมูลโดยตรงเพิ่มเติมวิธีการเลี้ยงวิธีการเก็บไข่ได้ที่คุณแสงนะครับ ผมนำข้อมูลในสิ่งที่ได้ประโยชน์มากขึ้นก็คือของทิ้งอย่างขี้ตั๊กแตนหรือมูลตั๊กแตนก็มีประโยชน์ครับผมต้องขอขอบพระคุณทุกวิวทุกไลค์ subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม